มองว่าปฏิกิริยาจากนานาชาติต่อเมียนมากำลังจะเกิดอะไรขึ้นท่ามกลางแรงกดดันจากโลกตะวันตกจากสหประชาชาติสหรัฐอังกฤษและออสเตรเลียและที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติค่ะที่ต้องการจะให้ออกแถลงการเพื่อประณามและอาจจะนำไปสู่การคว่ำบาตรเมียนมาแต่ในกลุ่มคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติสองชาติสมาชิกก็คือจีนและรัสเซียไม่เห็นด้วยกับการที่จะประณามกองทัพเมียนมานะคะระบุว่าต้องการขอเวลาพิจารณาเรื่องนี้ก่อนก็หมายความว่ามติของคณะมนตรีแห่งสหประชาชาติก็จะไม่เกิดขึ้นในการประณามกองทัพเมียนมานะคะขณะที่ทางจีนเองก่อนหน้านี้ก็ระบุว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเมียนมาถือว่าเป็นการปรับคณะรัฐมนตรีซึ่งก็จะเห็นได้ถึงความแตกต่างของท่าทีที่ออกมาแตกต่างกันระหว่างทางจีนและรัสเซียและทางกลุ่มชาติตะวันตกนำโดยสหรัฐนะคะ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐก็ออกมาระบุถึงเรื่องนี้ว่าต้องการที่จะให้นานาชาติแสดงพลังไปในทิศทางเดียวกันโดยเฉพาะกลุ่มประเทศซึ่งอยู่ในภูมิภาคเดียวกับเมียนมาค่ะ
After a review of all the facts, we have assessed that the Burmese military's actions on February first, having deposed the duly elected head of government, constituted a military coup d'etat. The United States will continue to work closely with our partners throughout the region and the world to support respect for democracy and the rule of law in Burma, as well as to promote accountability for those responsible for overturning Burma's democratic transition.
ก่อนหน้านี้สหรัฐไม่ได้ระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมียนมาคือการรัฐประหารนะคะระบุว่าคือการยึดอำนาจแต่จากเนื้อหาของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐที่ออกมาในวันนี้ใช้คำว่าการรัฐประหารก็หมายความว่าสหรัฐก็จะต้องคว่ำบาตรต่อเมียนมา แต่มาตรการการคว่ำบาตรก็คงจะต้องมีการปรับ และอาจจะยังให้ความช่วยเหลือต่อไปได้โดยเฉพาะความช่วยเหลือด้านสังคมและสิทธิมนุษยชนนะคะสหรัฐก็คงจะไม่ได้ใช้การคว่ำบาตรแบบปูพรมเหมือนที่เคยใช้ในอดีตเพราะว่าคงจะต้องคำนึงถึงท่าทีของประเทศอื่นๆด้วยโดยเฉพาะท่าทีของจีนเองซึ่งก็ออกมาปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้สนับสนุนการรัฐประหารและก็ขอปฏิเสธทฤษฎีต่างๆที่วิพากษ์วิจารณ์จีนเกี่ยวกับเมียนมาที่ออกมาก่อนหน้านี้ค่ะ
有关说法不是事实。作为缅甸的友好邻邦，我们希望缅甸各方在宪法和法律框架下妥善处理分歧，维护政治和社会稳定。
ทางจีนก็ระบุว่าต้องการให้เกิดเสถียรภาพทางการเมือง และสังคมในเมียนมาด้วยนะคะ แต่ว่าท่าทีของจีนที่ระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมียนมาก็คือการปรับคณะรัฐมนตรีก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคงจะทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ แต่สำหรับท่าทีของอาเซียนจากนี้ไปก็คงจะปฏิเสธไม่ได้เช่นเดียวกันว่าจะเผชิญแรงกดดันทั้งจากฝั่งสหรัฐและจีนต่อท่าทีที่อาเซียนจะแสดงออกมาเกี่ยวกับ เหตุการณ์ยึดอำนาจในเมียนมานะคะ ซึ่งอาเซียนจนถึงขณะนี้ก็ระบุว่าเป็นสถานการณ์เป็นกิจการภายในของเมียนมาและก็หวังว่าจะกลับคืนสู่สถานะปกติในที่สุดค่ะ